เธอมีแรงมีพลัง และเธอมีความฝัน มีดวงดาวที่ต้องการจะเอื้อมไปไขว่คว้า
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุภาวดีธรรมชุลสาร ชื่อเล่นชื่อมะเหมี่ยวค่ะ มาจากโรงเรียนบ้านสองสลึง โครงการที่หนูทำคือโครงการรณรงค์ช่วยกันปลูกป่าชายเลนค่ะ หนูทำหน้าที่เป็นประธานโครงการค่ะ
จะปล่อยให้ความ
ก็หนูเห็นการเปลี่ยนแปลงของป่าชายเลน คือป่าชายเลนมันทรุดโทรมลงมากค่ะ หนูก็เลยอยากจะทำโครงการนี้เพื่อปลูกต้นโกงกางหรือต้นไม้ต่างๆที่เกี่ยวกับป่าชายเลนนะคะ ให้มันเพิ่มขึ้นแล้วก็ถ้าเรามีต้นไม้เพิ่มขึ้น ที่อยู่อาศัยของสัตว์ก็จะมีมากขึ้น และสัตว์ก็จะมีเพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะ
โครงการนี้เรามีผู้ประสานงานที่เป็นคุณครูจากโรงเรียนไปประสานงานให้ พวกเราก็มีงบเพื่อมาทำโครงการนี้ขึ้นมา เป็นสิ่งที่ดีต่อโรงเรียนอื่นๆ แล้วก็โรงเรียนของผมเอง ซึ่งโรงเรียนอื่นๆก็ได้ความสนุกแล้วก็ได้ทำในสิ่งที่ถูกต้อง
คือเดี๋ยวนี้สภาพป่าชายเลนบ้านเราทรุดโทรม แล้วก็สัตว์ทะเลเริ่มหายไป เพราะฝีมือมนุษย์เข้ามาทำ เลี้ยงกุ้งขุดบ่อ เมื่อก่อนตอนทางเข้าอะไรเงี้ยค่ะ ทางเข้ามาที่ เนี่ยค่ะ เคยเป็นป่าชายเลนหมด แต่ตอนนี้เขามาทำเป็น ที่เลี้ยงกุ้งหมด เราก็เลย สงสารป่าก็เลยมาทำเนี่ยค่ะ
ก็หนูก็ได้มาประชุมปรึกษาหารือกัน แล้วก็ได้ประสานงานกับทางองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นนะคะ แล้วเขาก็ให้มาประสานงานกับที่นี่ คือเป็นที่ที่ ดูแลเกี่ยวกับป่าชายเลนค่ะ แล้วก็ประสานงานกัน แล้วก็ได้ประชุมกันว่าจะทำยังไง จะทำอะไรเป็นวิธีแรกวิธี ตามหลังมาค่ะ ก็ยากเหมือนกันค่ะ เพราะว่าไม่เคยทำมาก่อนด้วยค่ะที่มันยากก็เพราะว่าต้องไปประสานงาน แล้วก็เราต้องคิดว่า ไปประสานงานกับโรงเรียนนี้จะต้องเอาจำนวนคนเท่าไหร่ ต้นไม้เท่าไหร่ และต้องระบุไปให้กับสถานที่ที่เขารับผิดชอบอะค่ะ
เราก็บอกน้องๆนะคะว่า เราก็มาช่วยกัน ปลูกป่าชายเลนบ้านเรา เพราะว่าเดี๋ยวนี้ป่าชายเลนบ้านเราเริ่มลดลง และสัตว์น้ำไม่มีที่จะอยู่อาศัย เราก็เลยแนะนำน้องมาอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เห็นความตั้งใจของเขานะครับเขา เขาก่อนหน้านี้เขาได้มาปรึกษาว่า ไอโครงการปลูกป่าเนี่ยทำยังไง และได้ประโยชน์แบบไหนนะครับก็บอกรายละเอียด ของเขาไปแล้วเขาก็ มุ่งมั่นค้นหาความรู้เกี่ยวกับทางด้านของป่าชายเลนแล้วก็จึงเกิดโครงการนี้ขึ้นมาครับ
ดีใจที่เด็กเขารู้จักคิด แล้วก็มีจิตอาสาที่จะทำประโยชน์เพื่อสังคม โดยดูจาก รอบๆของโรงเรียนก่อน พื้นที่ที่เขามองเห็นมากที่สุดที่เขามานำเสนอก็คือป่าชายเลน คือเจตนาของเขาคืออยากจะรวมพรรคพวก รวมเพื่อน รวมนักเรียนในเครือข่าย แต่ในวันนี้กิจกรรมวันนี้อาจจะไม่ครบ นะครับ อาจจะได้มาเพียงแค่ส่วนเดียว ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี อยากให้โครงการนี้สานต่อโดยตัวพวกเขาเป็นแกนนำ
กิจกรรมเหล่านี้ครับที่เขาได้ชักจูงเพื่อนๆมาทำนะครับเหมือนเป็นการที่เขาได้แชร์ สิ่งที่ดีตรงนี้คือการปลูกป่านะครับทำให้เพื่อนๆเขารู้จักความรับผิดชอบเมื่อก่อนเคยอาจจะทำลายทรัพยากรทางธรรมชาติแต่พอได้มาทำกิจกรรมตรงนี้ก็รู้สึก อนุรักษ์อยากอนุรักษ์อยากมาปลูกอีกอะไรอีกนะครับมันมีตรงนี้เกิดขึ้นมาครับทำให้รู้สึก หวงแหน ธรรมชาติมากขึ้น
ทำประโยชน์ไหม ผมถือว่าตรงนี้ตามความคิดของนักเรียนในยอดเยี่ยม ทำประโยชน์แน่นอน แต่สิ่งหนึ่งเขาไม่สามารถเดินด้วยคนเดียวได้ โรงเรียน support ได้แค่ส่วนเดียว เพราะฉะนั้นองค์กรที่เกี่ยวข้องหรือชุมชนที่อยู่โดยรอบเขาต้องร่วมด้วยช่วยกัน แต่มันคงต้องเริ่มจากการประชาสัมพันธ์ อนาคตคาดหวังว่า ทั้งหมดจะรวมเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน
จะปล่อยให้ความฝันเป็นแค่ความฝันคงไม่ใช่เรา
คือหนูก็อยากให้โครงการชิมแชร์มีไปเรื่อยๆ มีไปถึงรุ่นน้องๆน้องๆของหนูอะค่ะ ให้มีโอกาสได้ทำโครงการอะไรแบบนี้บ้างค่ะ
I believe in the miracle of life. I believe in you. เธอเท่านั้นคือพลังมหัศจรรย์ฝันเธอต้องเป็นจริงฉันรู้